สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มพลังงานชีวมวลนะคะ พลังงานชีวมวลคือพลังงานที่ได้จากสิ่งมีชีวิต หรือซากสิ่งที่มีชีวิต เช่น พืช สัตว์ และของเหลือจากการเกษตร ซึ่งสามารถนำมาแปรรูปให้กลายเป็นพลังงานความร้อนไฟฟ้า หรือเชื้อเพลิงชีวภาพได้
ประโยชน์ของพลังงานชีวมวล ลดการพึ่งพาเชื้อเพลิง เช่นน้ำมันน้ำมันถ่านหิน ลดการปล่อยปล่อยก๊าซกระจก เพิ่มมูลค่าให้กับของภาคการเกษตรสร้างรายได้ให้กับชุมชนและท้องถิ่นค่ะ จะถามว่าไงจะถามเรื่องไหนอะ
คำถามนะคะ แหล่งของชีวมวลมีอะไรบ้าง
แหล่งของชีวมวล เศษวัสดุจากการเกษตรค่ะ เช่น ข้าวฟาง แกลบ กะลามะพร้าวค่ะ
เยี่ยม
เศษไม้และของเหลือจากป่าไม้ ขี้เลื่อยและเศษไม้ค่ะ ค่ะ กลุ่มพลังงานชีวมวลขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อดีหลักๆคืออะไร
สามารถผลิตพลังงานได้ ลดสิ่ง
จัดการของ แปรรูปให้มีมูลค่า สร้างความมั่นคงทางพลังงานลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มพลังงานชีวมวลค่ะ
ผลิตพลังงานได้ยังไงคะ
วิธีการคือเผาไหม้โดยตรง เพื่อผลิตไอน้ำไปขับเคลื่อนกังหัน
กลุ่มพลังงานชีวมวลขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ